แล้ววันนี้ครับผมถอยใหม่มา2กระบอกครับข้าวหลามไม่ใช่ เป็นปืนเนิร์ฟครับเรียกว่าเป็นปืนกระสุนอ่อนนะครับก็คือเล่นง่ายปลอดภัยนะครับมันจะมี2ขนาด2ไซส์อย่างนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนกับรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็น2ขนาดนะวันนี้ผมจัดมาเปรียบเทียบเพื่อนเพื่อนอยากได้ไปเล่นบ้างจะได้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้ดังมากนะครับหลายๆคนรู้จักหลายๆคนเคยเล่นอยู่แล้วผมได้มาเป็น2ไซส์เรามาดูกันว่าเป็นยังไง S686 มาดูกันครับตรงเนี้ยถ้ามองจากขนาดตรงนี้อาจจะดูไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ครับแต่มันมีอะไรข้างในอีกนิดนึงเรามาเริ่มกันที่ตัวเล็กก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวเล็กนี้ปึ๊บ ง่ายๆแบบนี้เลยครับคือเปิดมาปึ๊กก็เจอเลยนี่เท่ เป็นแบบเปิดหักใส่มันหักได้ปะเนี่ยเดี๋ยวไปทำหัก <laughs> หักแล้วใส่กระสุน ได้ปะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวพลาด <laughs> คือเป็นตัวเล็กแบบนี้นะครับมันอ๋อนี่มีคู่มือเดี๋ยวนี่เราศึกษาก่อนเดี๋ยวมันพลาดนะครับแล้วกดตัวนี้ปุ๊บ อ้าว คู่มือ กดตัวนี้เพื่อหัก ก็แค่นั้นเองเหรอทำไมมันหัก มันหักได้ไม่ค่อยมากอ่ะ ชัวร์ใช่ไหมมันจะพังใช่ไหม <laughs> เอาไหม เพื่อดังแกร็บอย่างนี้มันก็จะใส่กระสุนได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาอ๋อมันใหม่อยู่หรอกตอนแรกโอเคเรียบร้อยแล้วได้ <laughs> โอ้ผมก็ตกใจผมนึกว่ามันจะพังเอาใหม่นะครับตัวนี้ครับเวลาเล่นครับเราแค่กดข้างหลังปุ๊บมันจะเปิดอย่างนี้ครับแล้วก็เอากระสุนเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็กึบขึ้นมาแล้วก็เหนี่ยวได้เลยประมาณนี้ คล้ายๆว่ามันแบบเหนี่ยวอะไรนะเหมือนแบบคันชักนั่นเองอ่ะเอาใหม่อีกทีแบบนี้มันจะไม่ได้แล้วก็แบบต้องแก๊ปอย่างนี้ พอใส่กระสุนปุ๊บแล้วก็ตั้งเห็นนะแจ๋วแล้วก็มีตัวเหมือนเป็นกล้องเล็งให้ด้วยนะครับเป็นกล้องเล็งอันนี้ถอดนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ จ้าบครับเห็นป่ะมีเหมือนศูนย์เล็งก็ปิดเปิดได้เป็นศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็งเป็นเลเซอร์นี่เราคลายตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ติดเข้าไปอย่างนี้ ติดเข้าไปให้มันแบบพอดีพอดี ประมาณนั้นนะเวลาต่อไปเราเล็ง แล้วก็ใส่กระสุนเล่นโอเค แก๊ป เฮ้ยใช้งานง่ายครับอ่ะลองเล่นดูเลยไหมเราลองเล่นทีละตัวก่อนละกันนะครับเราตัว เล็กก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัวใหญ่นะแล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่ะ นี่ ผมมีกระสุนอยู่นี่นะ <laughs> ผมมีหลายตัวแล้วตัวนี้นะครับอ่ะมาก็ใส่ได้ทีละ2นัดใช่ไหมมาดูกันนะครับ ปึ๊บวันนี้มันจะยังไม่ได้เราก็จะให้มันกึ๊บแกร็บอย่างนี้ใส่กระสุนเข้าไปชึก ชึกอย่างนี้ แล้วอย่างนี้จังหวะนี้ปืนมันต้องสะบัดอย่างนี้เพื่อความเท่ดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไงผมว่าเรายิงใส่กระจกดีกว่านะเดี๋ยวถ้ายิงใส่กระจกมันจะมองเห็นชัดหน่อยว่าแบบเฮ้ยปุ้งไปแล้วมันไปติดอะไรแบบนี้นะครับเอานี้กับตู้นี้แล้วกันนะโอเคดูนะ เฮ้ยไม่ติด เฮ้ยแล้วมันยิงออกสองนัดจริงเห็นไหมครับโอ้เอามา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 อีกรอบกดตรงนี้ ชักแกร็บมา ใส่กระสุน ใส่กระสุนโอเค โอ้ชอบตรงนี้ครับอ่ะผมยิงจากตรงนี้นะเพื่อนๆเล็งตรงนี้ดีๆนะดูนะ เอ้ยเอ้ยอันนี้มันออกเทียนัดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเอ๊ะหรือมันต้องเป็นแบบนี้ ขออีกรอบขออีกรอบเราต้องเล่นให้ชัวร์ เอามาทีเอามาทีอึ๊บ เอาไหมฮึบ <laughs> ชอบจังตรงนี้เนี่ย อ๋อหรือว่าเมื่อกี้ผมกดลงไปไม่แน่นพอตกเนี่ยมันต้องดังแกร็บเหมือนเมื่อกี้แล้วมันจะปล่อยทีละนัดแน่เลยเอามาอีกทีนะครับมาดูนะที่เดิมที่เดิมตรงนี้นะตรงนี้เพื่อนเล็งไว้ ทีละนัดจริงด้วยครับนี่ต้องเป็นวิธีที่ถูกต้องครับ เป็นลูกซองสั้นใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแกร็บ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ๋อมันเราสามารถกดเทียร์แก๊บแก๊บหรือว่ากดรัวจึ๊กค้างมันจะปึ้งๆได้เลยเอามาอีกที่ แหมรู้สึกเหมือนไม่จบจริงๆไอ้ตัวนี้นี่ <laughs> คล้ายๆว่ามันเจอใหม่เรื่อยๆอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผมคือกดเหนี่ยวไกไม่สุดนะครับทีนี้ผมเหนี่ยวไกสุดเลยนะ1 2 3เห็นป่ะ เลือกได้ครับยิงทีนัดยิงที2นัดเฮ้ยอย่างเฟี้ยวอะครับโอ้ย ตัวที่1ผ่านไปแล้วเท่แล้วนะครับเรามาดูตัวที่2ครับมันจะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นนะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนแล้วเราค่อยตัดสินกันนะครับให้เพื่อนบอกเอ๊ะมันจะใหญ่ขึ้นสักแค่ไหนเชียวเทียบขนาดกัน <laughs> เดี๋ยวเห็นของก่อนแล้วจะงงฮึบ ทาดามถ้าดูมาผมดูมาไม่ผิดนะมันต้องใหญ่กว่าเยอะหรือเปล่าหรือเปล่า ใช่แล้วครับเห็นไหม นี่ที่เห็นเนี่ยแค่พานท้ายครับข้างในอยู่นี่ โอ้โหอุ้ยสี rose gold ด้วยอย่างจ้าบครับเท่ากับว่ามันเป็นตัวที่ยาวมาก นี่ เดี๋ยวมีเหล็กมั่ง แล้วก็มีเป้าเล็งเหมือนเดิม โอเคเห็นไหมครับยาวทะลุจอมาอีกนะ มาดูกันมาดูกันอ๋อเมื่อกี้เขา อะไรนะใส่สับตัวนี้โอเคนี่คือเราก็แค่ใส่พันท้ายเข้าไปนะครับนี่ก็ประกอบง่ายๆอย่างนี้เลย เห็นไหม ดันเข้าไปได้เลยใช่ป่ะ กึ๊บ มันก็จะเป็นขนาดที่ยาวขึ้นเทียบขนาดกัน2ตัวอุ้ยเกือบหลุดจอ ถือว่ายาวต่างกันมากเลยนะ <laughs> ตอนแรกนึกว่านิดเดียวไม่นิดนะยาวยาวเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ใส่นี้ข้างบนได้เหมือนกันนะมีเป้าเล็งศูนย์เล็งศูนย์เล็งนี่เปิดมีไฟเป็นแดงๆได้เหมือนกันนะครับคลายแล้วก็ใส่ได้เลย เฮ้ยสนุกครับสนุกผมชอบนะอะไรอย่างนี้มันดูแบบ ต่อประกอบดูอะไรเยอะแยะดีนะครับเวลาเล่น เอ้าเหมือนกัน แสดงว่าตัวนี้เหมือนกันครับเป็นตัวแบบหักคอลงมาเหมือนกันนะกระสุนไปแล้วละกระสุนเดิมแล้วกัน โอเคก็เหมือนกันแต่อันนี้เป็นใส่แบบบนล่างเมื่อกี้มันซ้ายขวาใช่ไหมครับอันนี้เป็นแบบบนล่าง อย่างนี้เวลายิงก็คงจะเหมือนกันแน่ๆเลยนี่ฮึบเท่ตรงนี้เนี่ยตรงสะบัดขึ้นเนี่ยแหละเหมือนเดิมครับมาเรามาทดลองยิงกันคราวนี้อาจจะต้องถอยไกลหน่อยเพราะว่าตัวปืนมันยาว นี่อ่ะ ลองดูนะครับ จุดเดิมตรงนี้นะ อ้าวไม่ออกอ่ะ อ้าวไม่ออก เอาใหม่อีกที อาจจะยังใหม่อยู่อึ๊บอ่ะ อ้าวไม่ออก ไม่ออก <laughs> หรือว่าแบบกระสุนมันใหญ่เกินไปหรือว่ายังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะลองดูอีกที อึ๊บ โอเคคือเอาง่ายๆนะมันใหม่อยู่มันก็เลยอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเล่นไปสัก 2-3 ครั้งเดี๋ยวก็ดีเองนะครับก็ตรงนี้ปุ๊บ ดันลงมาให้มันดังแกร็บ แกร็บอย่างนี้เรียบร้อยพร้อมใส่กระสุนจืด และจืด สะบัดข้อมือขึ้นให้ปืนมันฟึบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เหนียวได้เลย อันนี้ยิงทีนัดได้เหมือนอันนั้นไหมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมขอลองนิดนึง ผมต้องกดให้แบบยั้งมือให้มันเบาๆอะไรเงี้ยดูหน่อยเราทำได้ไหมนะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่เหมือนกันนะ นี่เป็น2ตัว คนชอบเล็กเน้นถนัดเน้นมือเดียวนี้ได้ เล่นแบบอยากเล่นใหญ่อยากสมจริงก็แบบนี้ได้นะครับเล่นยิงสนุกนะเดี๋ยวผมลองถือให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะถืออยู่จากการประมาณไหนนะ เริ่มที่ตัวเล็กก่อนแล้วกันนะครับตัวเล็กก็จะประมาณนี้เราถือก็จะอย่างนี้ นึกออกไหม ประมาณนี้นะครับก็มือถือมือเดียวได้สบายแต่ถือสองมือมันก็เล็กๆยังไงก็ไม่รู้มันไม่ถนัดผมว่าก็เล่นมือเดียวขำๆอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวยาวครับนี่ถามว่าถือมือเดียวได้ไหมเอาจริงก็ได้ มันเป็นของเล่นไงมันน้ำหนักเบาถ้าของจริงคงไม่ไหวอะหนักก่อนนะครับหรือว่าจะประทับไหล่ก็ได้เห็นไหมเข้าตรงร่องไหล่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เล็งพอดีเลยอ่ะพอเข้าตรงร่องไหล่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเปิดนี้เลยปุ๊บแล้วเรามองผ่านตรงนี้เห็นไหม มันเห็นพอดีมันเล็งได้อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าแม่นหรือเปล่าต้องลองเล่นดู ได้อยู่เห็นปะ <laughs> ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับนี่อ่ะ2ไซส์2ขนาดนะครับมันเป็นลูกซองรหัสเดียวกันเลยนะผมไม่แน่ใจ S686 นะครับทั้งสองตัวเขาจะรหัสเดียวกันแต่ว่ามีแบบสั้นและแบบยาวก็เลือกเอาที่ชอบแล้วกันนะครับหรือในตะกร้าที่ผมใส่ไว้ให้ที่ผมจัดมาเนี่ยมันมีทั้งสองเลยจะซื้อเล็กๆเดี่ยวจะซื้อยาวๆเดี่ยวหรือแพ็คคู่แบบนี้ก็มี ผมก็เลยจัดมาแพ็คคู่เลยเพราะอยากรู้ว่าสองแบบมันแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็ ใช้ได้มันก็เป็นลูกซองเหมือนกันแหละนี่แบบลูกซองสั้นพกพาแต่นี่เป็นตัวยาวหน่อยแล้วก็ประทับไหล่ยิงได้แบบนี้แต่เป็นของเล่นน้ำหนักเบาทุกคนเล่นได้แน่นอนนะครับจะมีตัวใหญ่เนี่ยที่ตรงพานท้ายตรงเนี้ยถือว่ามีน้ำหนักเล็กน้อยนะครับ ก็เจ็บนะถ้าโดนก็ถือว่าเจ็บพอสมควรนะครับอย่าเอามาตีกันเอาแบบเล่นขำๆยิงใส่เป้าเล็งเป้าอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับอ่ะนี่แหละครับลูกซองสั้น S686 2 ตัวที่ผมไม่นำเพื่อนในวันนี้นะครับเขาเรียกว่าปืนเนิร์ฟมันเป็นปืนกระสุนอ่อนก็คือปลอดภัยเวลายิงโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แรงมากแต่ก็ไม่ควรยิงใส่หน้าใส่ตากันอยู่ดีนะครับเล่นขำๆยิงเป้าหรืออย่างมากสุดเล่นยังไงก็ยิงใส่ตัวอะไรอย่างนี้นะนี่ S686 อยากได้บ้างเฮ้ยใช่ไม่ได้มีแค่สีเดียวด้วยลองดูเพิ่มเติมมีหลายสีมีเขียวมีดำมีอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วมีสีเยอะมากลองมาดูเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้บ้างก็จัดได้เลยที่ product สินค้าที่ผมแท็กไว้ให้ที่มันเป็นเด้งขึ้นมานี้หรือไม่ก็ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับผมหาให้ได้ในแพลตฟอร์มแล้วกันนะทั้งตตชปและรสดเลยนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวไปล่าสัตว์ก่อนเหมือนแบบปืนล่าสัตว์เลยเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ วู้เฮ้